เจอ แมวที่ชื่อน้องถุงเงินแล้วครับ เย้ โอ้โห เป็นอะไรที่มันดีใจจนบอกไม่ถูกเลยครับ เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้กลับมาเจอลูกเราอีกที อย่าร้อง เงิน แม่เขาร้องไห้ตาบวมหมดเลย
แค่เพิ่งจะเจอ
คนตามหาอยู่
เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเดินเข้าไปในไร่เมื่อเช้าเนี้ยไม่รู้เดินตามเขาไปใต้กระเจี๊ยบก็เดินตามเขาไปเลย
เดินตามกันเนี่ยเดินตามคน
ไปหาหมอมาแล้วหมอก็บอกว่าปกติดี
นี่เริ่มมีแรงแล้ว
เริ่มมีแรง
เริ่มมีแรงสู้แล้วเริ่มมีแรง
เริ่มมีแรงสู้แล้ว สวัสดีครับทุกคน หลายๆคนคงมองหาวิธีการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นและการจัดการเงินแบบชาญฉลาดใช่ไหมครับ ยิ่งในภาวะเศรษฐกิจโลกแบบนี้นะครับต้องใช้เงินแบบประหยัดกันมากขึ้นมาครับทุกคนวันนี้พี่จะมาแชร์วิธีคิด และวิธีเทรดสำหรับมือใหม่ที่มีทุนไม่ได้เยอะมากว่าจะเริ่มยังไงให้ปลอดภัยแล้วเติบโตกับตลาดนี้ได้จริงหลายๆคนนะครับคิดว่าอาจจะต้องมีทุนหลักหมื่นหรือหลักแสนแต่จริงๆแล้วไม่เลยครับแค่หลักร้อยก็สามารถทำเงินได้แล้วนั่นก็คือการเทรด FBS กับ Trading Broker ครับซึ่งเป็นโบรกเกอร์ระดับโลกที่มีประสบการณ์ในตลาดมากกว่า 16 ปี ได้รับการไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า 27 ล้านคน และ FBS ยังดำเนินการมากกว่า 150 ประเทศ และรองรับการชำระเงินมากกว่า 200 แบบ ทำให้การเทรดครับเข้าถึงผู้ใช้งานได้ทั่วโลก ที่สำคัญครับมีเครื่องมือเทรด CFD มากกว่า 550 รายการ ซึ่งมีดัชนีทั่วโลกอาทิ โลหะมีค่า คู่สกุลเงิน น้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติ หุ้นจากตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำ และอื่นๆอีกมากมายครับ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดแอป FBS ได้นะตอนนี้ครับ บน Google Play Store หรือเทรดผ่าน MP5 ครับ หรือเข้าเว็บไซต์ FBS นะครับ เพื่อลงทะเบียนยืนยันตัวตน สิ่งที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับ FBS คือ คุณสามารถเรียนรู้นะครับ ฟรีนะครับ บนเว็บสื่อ เว็บบินา บทความนะครับ หรือวิดีโอการสอน คุณสามารถเลือกเลเวลเลทได้เองนะครับสำหรับมือใหม่ที่ระมัดระวัง หรือมืออาชีพที่มากประสบการณ์ คุณสามารถเลือกวิธีการเทรดที่เหมาะสมกับคุณนะครับ และยังมีทีม support 24 ชั่วโมงกับคุณทุกวัน อีกทั้งนะครับยังมีระบบป้องกันข้อมูลส่วนตัวอย่างปลอดภัย และด้วย spread ที่ต่ำนะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นทำให้เราได้รับกำไรมากขึ้นด้วย และนี่คือข้อดีครับ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยเพียงเงินไม่กี่ร้อย และฝากถอนนะครับ ผ่านบัญชีไทยได้เลยครับ แต่การเริ่มต้นเทรดครับมันมีความเสี่ยง FBS นะครับ เขายังมีบัญชีทดลองให้เราฝึกซ้อมได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินจริง และพิเศษเลยครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ แล้วสมัคร FBS นะครับผ่านลิงก์ใต้คลิป รับโบนัสครั้งแรกไปเลยครับ 100% ยังไม่พอครับถ้าเกิดใช้โค้ดพิเศษของพี่ Chuchat CHUCHAT 100 รับเพิ่มอีก 20% ครับรวมเป็นโบนัส 120% สำหรับการฝากครั้งแรกครับและตอนนี้พี่อยู่ที่หน้าแอป FBS แล้ว มาครับทุกคน นี่ครับแล้วพี่ก็อยู่ที่หน้าแอป FBS เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เห็นไหม นี่ครับทุกคนและตอนนี้พี่ก็อยู่หน้าแอป FBS เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเดี๋ยวพี่ก็จะทำการฝากเงิน100ดอลลาร์ นี่ครับแล้วพี่ก็จะใส่โค้ดพิเศษ Chuchat 100และรับโบนัสครั้งแรกไปเลยครับ 120% และถ้าเทรดกับ FBS นะครับเขายังแจกโบนัสไม่หยุด สำหรับการฝากครั้งต่อๆไปนะครับอย่างน้อย100ดอลลาร์รับโบนัสสูงสุดไปเลย 60% และพี่เปิด1ออเดอร์ครับก็จะค่อยๆฝึกไปด้วยเพื่อเป็นการหารายได้เสริม หากคุณพร้อมนะครับที่จะเปลี่ยนการผันผวนของตลาดมาเป็นกำไรของเรา พี่ทิ้งลิงก์นะครับและปักหมุดไว้ใต้คลิปแล้วอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอป FBS เพื่อทำกำไรกันนะครับ แต่ต้องขอเตือนทุกคนด้วยนะครับ การเทรดมีความเสี่ยงต้องหมั่นดูข่าวแล้วหาความรู้เพิ่มเติมสม่ำเสมอนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ผมทุกคน EP นี้เราไม่ได้มาทำรถเราไม่ได้มาซ่อมรถไม่ได้มารื้อรถไม่ได้มาหารถไม่ได้มาขายรถไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับรถครับ EP นี้เราจะมาบอกข่าวดีกับทุกคนครับ ว่า พี่ชาติได้เจอ แมวที่ชื่อน้องถุงเงินแล้วครับ เย้ โอ้โห เป็นอะไรที่มันดีใจจนบอกไม่ถูกเลยครับเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้กลับมาเจอลูกเราอีกที ระยะเวลาที่หายไป12วันเต็มเลยครับทุกคน โอ้โห แล้วคนที่พี่เขาโทรบอกว่าเจอน้องอยู่กลางไร่ห่างจากบ้านประมาณ4กิโลไกลอ่ะ มันไปได้ยังไงวะแต่เรามีพิเศษกว่านั้นอีก ตอนนี้เราเจอแล้วเราส่งคนไปล็อกตัวลูกไว้แล้วเรายังไม่ได้บอกพี่เจี๊ยบครับเดี๋ยวเราจะพาพี่เจี๊ยบไปรับลูกถุงเงินกันที่สุพรรณบุรีแต่เรายังไม่ได้บอกว่าเราเจอหรือยังเจอเขายังไงได้ยังไงเรายังไม่ได้บอกพี่เจี๊ยบเดี๋ยวเราไปรับพี่เจี๊ยบที่บ้านกันแล้วก็เปลี่ยนรถด้วยเดี๋ยวเอารถเก๋ง ไปสุพรรณครับเพื่อความรวดเร็วและเร่งด่วนที่สุด ให้ไปถึงที่หมายไวที่สุดนะครับจะได้ไปรับลูกชายจะไปดูสภาพมันด้วยว่าสภาพเป็นไงเดินทางกันดีกว่าเดี๋ยวไปรับพี่เจี๊ยบที่บ้านก่อน คน อย่าร้อง เงิน น้องดูนี่ใครมาลูก โอ้ย น้องดูนี่ใครมาเร็ว ร้องทำไม ไอ้ ผอมเชียว มาออกมาเร็วออกมาร้อนมา อุ้มอะไรนี่ ร้อน ดูนี่ลูก
ไปได้ ไม่ใกล้ๆเลยอ่ะ
ยังไงแม่มึงร้องไห้ใหญ่แล้ว
ตามห้องอ่ะ ตามห้องอะค่ะ
หอมเลยท้องพี่กลับมาแล้วเห็นไหมลูก พี่กลับมาแล้ว
มันมาเองเหรอ
มีคนโทรมา
มันอยู่ไหน
เกือบถึงตลาดแล้วหลังราชภัฏอะเงิน มาหาพ่อดิ
แล้ววันนั้นใครมาอะไรมากินนะ
หนูมาหาพ่อก่อนดี
ที่อาหารกินรอบ
แมวไอ้นี่พวกแมวนู้นเปล่าแมว
เหม็นเลย
เช้าก็ไปเก็บกระเจี๊ยบ
เหม็นเลยถ้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมึงรู้ไหมอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อกับแม่ไม่ได้ทำงานทำการเลยนะมึงรู้ป่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังว่าเจอมันยังไงเดี๋ยวต้องไปไล่เก็บป้ายก่อนเดี๋ยวคนไปเจอแบบมันอีกเอาต้องได้เตรียมตังค์มาไหมเนี่ย อ้าวไม่เตรียมตังค์มาเอาตังค์ที่ไหนให้ค่าไถ่เหรอเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับว่าเจอเขาได้ยังไงแล้วก็ต้องเอาค่าเจอไปให้เขาด้วยมีแต่คนไม่เชื่อว่าเจอแล้ว โหกินเลยใหญ่เลย นี่กี่ห่อแล้ว
3 ห่อ
กิน3ห่อแล้วอะแสดงว่าหิวจัด ดูนี่โอ้โห หิวหิวกี่วันแล้วนะมันหายไป
อาทิตย์หนึ่งกับอีกพุธพฤหัสพุธพฤหัสศุกร์5 วัน
ก็เกือบ2 อาทิตย์
ก็เกือบ 2 อาทิตย์
เกือบ2 อาทิตย์ไม่ได้ตามเจอด้วยมีคนเขาเจอแล้วโทรมาข้อดีของการที่เรามีปลอกคอและมีเบอร์โทรเนี่ยคือข้อดีเลย นี่ครับเจอคนที่เขารักแมวเหมือนกันเขาบอกว่าพี่ตอนแรกแม่ง รับไม่รู้เบอร์ใครก็เลยรับฮัลโหลครับพี่ใช่เจ้าของแมวที่ชื่อถุงเงินหรือเปล่าครับโอ้โหแค่นั้นแหละไม่เป็นอันทำอะไรแล้วกูกำลังคุยอยู่กับใครไม่รู้ไม่คุยด้วยแล้วก็เลยบอกเขาพี่แล้วพี่เจออยู่ไหนบอกมันอยู่หลังราชภัฏเลยบอกพี่รอผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปผมอยู่สามพรานก็บอกโอ้โห พี่ผมต้องรีบกลับแล้วก็เลยโทรหาช็อปให้ไปรับมันมาก่อนต้องไปหาเขาเอาเงินไปให้เขาอีกค่านำพาเดี๋ยวต้องไปเก็บป้ายด้วยไปเดี๋ยวเราไปหาพี่กันว่าเขาเจอเจ้าถุงเงินได้ยังไงแล้วมันไปอยู่ตรงมุมไหนเขาถึงได้หามันเจอแล้วไปดูด้วยว่ามันไกลแค่ไหนจากบ้านเราไปที่ที่เราเจอเนี่ยมันไกลขนาดไหนเก่งนะมันไปไกลจากนี้ประมาณ4 โลคงจะหนีหมาหนีอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะรอยยิ้มกลับมาแล้ว พี่เจี๊ยบก็กลับมาแล้วรอยยิ้ม ตอนนี้คนที่เจอน้องถุงเงินยังไม่กลับมานะครับเขาติดธุระอยู่เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าว่าหายไป10 กว่าวันเครื่องยนต์มีอะไรสึกหรอไปบ้าง <laughs> เนี่ยตั้งแต่กลับมาเนี่ยนอนอย่างเงี้ยไม่มีการดื้อครับ โอ้โหไม่มีการอย่างแรงหมดแรงอ่ะก็คือไม่มีแรงแล้วอ่ะดูซี่โครงเนี่ยซี่โครงขึ้นเลย ผอมจัดอ่ะแล้วก็หลายๆคนบอกว่าทำไม ไม่ทำหมันน้องทำหมันแล้วนะไม่ได้ติดสัตว์นะที่หายไปน่าจะไปเที่ยวนะติดเที่ยวนะส่วนหนึ่งก็เป็นความสะเพร่าของพวกพี่เองนั่นแหละที่ไม่ดูแลให้ดีนะเพราะว่าเราเลี้ยงระบบปิดมาแล้วพอเวลาเรามาสุพรรณเราก็มาเลี้ยงเขาปล่อยเขาเที่ยวแต่จริงๆเขาก็เที่ยวหลายรอบนะเขาก็ไม่เคยมีปัญหานะมีรอบนี้แหละกลับไปอาจจะต้องพาไปหาหมอเพื่อที่จะไปตรวจว่า มีอะไรผิดแปลกหรือเปล่าเพราะตอนนี้ไม่มีแรงทั้งหมด12วันอย่างที่เราบอกข้อดีก็คือนี่เราโชคดีที่เรามีป้ายชื่อแล้วก็มีเบอร์โทรเห็นไหมครับเห็นเบอร์โทรไหมนี่ไม่ให้ดูหรอกเดี๋ยวโทรมาให้เล่นกัน <laughs> แต่มันมีเบอร์โทรมีป้ายชื่อรอบต่อไปเราสั่ง GPS มาแล้วใช่ไหม เราจะติด GPS อะ เนี่ยเสียงเปลี่ยนไปเลยแต่2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เป็นอะไรที่ทำงานไม่มีความสุขเลยพะวงไปหมดเลยว่าจะนอนยังไงจะกินยังไงเนี่ยเราเห็นสภาพเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้กินแน่นอนเพราะว่ามันผอมส่วนในเรื่องนอนก็คงจะหลบนอนตามป่าตามกระต๊อบในไร่ในสวนที่มันไกลๆลึกๆอ่ะเพราะว่าที่ไปเจอเห็นไหมว่ามันมีแต่ป่ามันรกไปหมดเลยมันไม่มีบ้านคนเลยละแวกแถวนั้นอ่ะไม่รู้ว่าน้องมันหลงเข้าไปได้ยังไงหรือว่ามันวิ่งหนีตัวอะไรเตลิดเข้าไปยังโชคดีที่เจอพี่เขา เหมือนดวงสมพงษ์กันนั่นแหละ <sighs> ไปเดี๋ยวรอพี่เขากลับมาเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่เขาว่าเขาเจอมันได้ยังไงนะเพราะเราหาแล้วเราก็หาไม่เจอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ที่เจอใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะ
เข้าไป
อ๋อ
เขาเก็บกระเจี๊ยบ
ในดงกระเจี๊ยบ
เหรอ
แต่อันนี้ก็บอกให้
เราก็ว่าไม่รู้ว่าแมวใคร
ผมโทร
อ๋อ
บอกมีเบอร์โทรที่คอพี่ลองโทรห้าอย่างนี้
ใช่ ใช่
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
หายไป12 วันแล้วแม่เขาร้องไห้ตาบวมอยู่เลย
แต่เพิ่งจะเจอ
ผมตามหาอยู่
เพิ่งจะเจอ ผมเพิ่งจะเดินเข้าไปในไร่เมื่อ
เมื่อเช้าเนี่ย
เหรอ
เช้าเนี้ย
เดินตามกันเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้เดินตามเข้าไปใต้กระเจี๊ยบก็เดินตามเข้าไปเลย
เดินตามคน
พี่ครับอันนี้
อย่างนี้ว่ามีเบอร์โทรก็ยังว่าได้โทร
ผมให้ค่าเสียเวลา
อ๋อ ครับครับ
นี่ได้กลับบ้านแล้ว โอ้ไม่งั้นนอนไม่หลับเลย
<laughs>
อ๋อ
เพราะว่าเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่ ป้อนนมอะครับป้อนนมยังไม่ลืมตา
แต่นี้ต้องขังไว้ให้ดีเลยนะต้องมัด
ก็ดูแลเขาก็อ้อนอยู่เหมือนกันก็คนทุก
ไว้
ป้อน
คนเข้าได้หมดทุกคน
ใช่
เขาไม่กลัวคน
เออ
ข้อดีคือเขาไม่กลัวคน
ก็บอกว่าตัดกระเจี๊ยบพันอยู่กับข้าพันอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
ไม่ไปไหนอ่ะบอกให้ลบลบลบก็ไม่ลบเดินเงี้ยวเงี้ยวอยู่งั้นแหละ
นั่นแหละครับสงสารเขานอนไม่หลับเลย
อ๋อ
พอดีผมเมื่อเช้าผมมีงาน meeting ผมกำลัง meeting งานกำลังทำงานอยู่สามพรานอ่ะพี่โทรไปผมพี่เดี๋ยวผมให้น้องผมวิ่งมานี่ผมก็ตีรถจากสามพรานนะมารับเขากลับเดี๋ยวผมก็กลับสามพรานเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปถ่ายคลิปไปทำงานต่อ
อ๋อครับ <laughs> เออ อืม
นี่ต้องไอ้นี่ผูกไว้ถ้าได้ออกอะออกอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยว
อืมเดี๋ยวออก
คือ
หาย
ปกติเราผมมาที่สุพรรณมาที่ไร่อ่ะจะปล่อยตลอดจะมาเดือนละประมาณ2 ครั้งหรือ3 ครั้งครั้งละประมาณ2 วัน 3 วันอะไรเงี้ยแล้วพอถึงเวลาเราเรียกเราเคาะชามาหานะแต่วันนั้นไม่กลับ
ไปกลับไปกลับบ้านกลับบ้าน
นี่แหละ กลับบ้านลูกนี่ขอบคุณยังขอบคุณก่อนเร็ว
<laughs> เนี่ยกลับบ้านแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณจริงๆครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
มี2ตัวผมมีในรถอีกตัวหนึ่งเห็นไหมลูกถ้าไม่งั้นนะไม่ได้เจอแล้ว โหไม่งั้นนะ12 วันนี่นอนแทบไม่หลับเลยทำงานไม่ได้เลยอาทิตย์ที่แล้ว ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับครับ
ผมประกาศหาผมขับรถหาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์เลยนะผมไม่ได้กลับไปทำงานผมก็ติดป้ายประกาศไปทั่วเลย ว่าถ้าใครเจอผมมีค่า พาน้องกลับบ้านให้
ก็เมื่อเช้าไปนั่งกับเจี๊ยบเดินตามหมดทุกคน ก็เดินตามหมดทุกคนเล่นกันทุกคนไก่ตัวเล็กนี่มันก็เล่นเล่นหมดทุกคน
ซื้อไอ้นี่มาแล้วซื้อ GPS มาแล้วครับอาจจะผูกเพิ่มเพราะปกติจะมาจะไม่ผูกเลยแต่ถ้าอยู่บ้านที่กรุงเทพอ่ะเราจะผูกเพราะว่าบ้านที่กรุงเทพเวลาเราออกมาเราไม่ปล่อยให้เขาไปเดินเที่ยว เหมือนเรามาไล่ถ้าเรามาไล่เราก็ปล่อยเต็มที่เลยฟรีสไตล์เขาก็ไม่ไปไหนไกลนะมีรอบนั้นแหละเรียบร้อยเลยเฮ้ยดีครับเจอคนใจดีไม่งั้นนะเรียบร้อยเลยลูกเอ้ย
เออใช่ ใช่
เป็นอาหารงูเหลือม ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากเลยพี่
ครับครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบอยครับ
พี่บอยพี่
บีค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันทักทายได้พี่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ไปทุกคน เราเจอพี่เขาแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านพาลูกเรากลับบ้านไปพรุ่งนี้ไปหาหมอกันดีกว่าตรวจสุขภาพร่างกายนะครับว่า มีอะไรผิดแปลกจากเดิมไหม แค่นี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละดีใจจะแย่อ่ะ กลับบ้าน นี่ครับ ว้าตาเหลือกเลย
The next day.
ไปครับทุกคนแล้วนี่ก็เป็นวันที่2แล้วเดี๋ยวเราจะพาถุงเงินไปตรวจสุขภาพกัน ดูซิว่าลูกถุงเงินเรามีอะไรผิดปกติไหมหลังจากหายไป12 วัน เอาสมุดมาเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับเมื่อคืน นอนด้วยแล้วรู้สึกน้องเป็นไงบ้าง
มันก็แบบ มันก็เหมือนแบบของที่เรามันขาดหายอะไรไปอย่างหนึ่งมันก็กลับมาไง
ไม่ มันเทียบอะไรไม่ได้เพราะว่าสิ่งมีชีวิตมันเทียบยาก
ใช่
ไม่ได้นอนหลับเต็มตื่นมาเป็นอาทิตย์อ่ะ
ใช่
เพราะว่าการใช้ชีวิตในป่าไม่รู้ว่าไปเจออะไรมาบ้างไม่รู้ว่าต้องไปวิ่งหนีตัวอะไรมาบ้าง
ถูกต้อง
ไม่รู้ว่าแต่ที่แน่ๆคือไม่ได้กินอะไรแน่นอนเพราะว่าผอมแบบ
ใช่ ใช่ใช่กระดูกโผล่อะเหมื
โอ้โห ผอม
อนคนที่หายเข้าไปในป่าแล้วไม่ได้กินอะไรอ่ะ
ใช
จะเห็นแบบซี่โครงร่างกระดูกอะไรเงี้ย
่ ใช่ใช่เดี๋ยวเราก็เลยจะไปปรึกษาคุณหมอว่า
ให้หมอฉีดเกลือแร่
จะ ไม่ไหวเลยคือซึมยังไม่ร่าเริง
ถูกไม่ยังไม่มีแรงกระโดดอ่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าน้องหายไปขนาดนี้เราก็ต้องพาไปตรวจสุขภาพนะ
ใช่ใช่
เพราะว่า จะได้รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ติดโรคคงไม่ติดโรคอะไรเพราะว่าไม่ได้โดนกัดไม่ได้โดนอะไรมา
ใช่เพราะว่าเราดูภายรอบนอกแล้วภายนอกแล้วไม่มี
คือตอนนี้ก็ยังอาบน้ำไม่ได้ไม่กล้าอาบน้ำให้เพราะว่าเดี๋ยวจะป่วยโดนฝนมาเป็นอาทิตย์เลยอะไปหาคุณหมอกันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังว่าคุณหมอว่าไงบ้างแล้วก็เราซื้อของที่ทุกคนอยากให้เราซื้อมาแล้วเดี๋ยวกลับมาให้ดู
ใช่
ไปครับ เป็นไงครับรับคนป่วยกลับมาแล้ว
ใช่
นี่ โอ้โหคนป่วยยังไม่ไหวเลยอย่าว่าแต่คนป่วยเลย คนเลี้ยงก็หน้าตาไม่ไหวเลยไปหาหมอมาแล้วหมอก็บอกว่าปกติดี
นี่เริ่มมีแรงแล้ว
เริ่มมีแรง
เริ่มมีแรงสู้แล้วเริ่มมีแรงสู้
เริ่มมีแรงสู้แล้วสั่งมาให้แล้วที่หลายๆคน
ใช่
FC หลายๆคนคอมเมนต์มาบอก
ตอนแรกอ่ะ
เป็น AirTag
ก็คือเชื่อมต่อกับระบบ Android เอ้ย iOS
คือตอนแรกสั่งมาแล้วแต่มันยังมาไม่ทันก่อนที่มันจะหายมันหายก่อนที่
อ๋อ
AirTag จะมา
ใช่
นี่ครับตอนนี้มันจะต้องลงทะเบียนกับ iCloud เพราะว่าจะต้องใช้กับ iOS ใช้กับ iPhone นะเดี๋ยวมันจะเอาไปลงทะเบียนแล้วเราจะจับได้เลยว่า
ต้อง น้องอยู่ตรงไหน
น้องอยู่ที่ไหนมันเป็น GPS แหละจากการติดตั้งเวลาเราไปสุพรรณอยู่ที่สามพรานเนี่ยก็จะแบบล่ามโซ่ตลอดแล้วก็ไปไหนก็ปิดบ้านอยู่ในบ้านตลอดเนี่ยจะถูกล่ามโซ่อย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่
แต่พอเวลาไปสุพรรณเราก็จะปล่อยให้วิ่งแบบฟรีสไตล์ก็เลยมีโอกาสที่จะหายไปแบบรอบนี้ความโชคดีก็คือเรามีปลอกคอที่มีชื่อ
อืม ถูกต้อง
และก็มีเบอร์โทร
ใช่แล้ว
ซึ่งพี่ชาติคิดไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ทำปลอกคอให้มีโอกาสที่จะหายแล้วจะติดต่อไม่ได้ก็เลยบอกกับพี่เจี๊ยบว่าถ้าทำปลอกคอที่เป็นสแตนเลสมาให้เอาเบอร์โทรใส่ลงไปด้วยซึ่งเป็นเบอร์โทรพี่ชาติเองเขาก็อธิบายว่าเขาเจออยู่กลางไร่กระเจี๊ยบได้ยินเสียงร้องแล้วก็เดินมาหา
ใช่
เขาก็เลยโทรหาเราเขาเห็นเบอร์โทรที่ถุงที่ปลอกคอทำให้เราได้กลับไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งไปหาหมอไม่จบนะแก้บนอีก
ที่คอใช่ ใช่
มึงบนที่ไหนไว้บ้างเนี่ย
วัดไร่ขิง
อันไหนอีก
ไอ้ไข่ที่บ้าน
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเราต้อง
โอ้โห
เดี๋ยวเราต้องไปทยอยซื้
เอา
อของ
ง่ายๆนะตอนนี้ที่จะต้องจัดการเลยนะหัวหมูเหล้าขาว
ใช่
เบียร์ลังหนึ่ง
ใช่
พวงมาลัย9 พวงของเล่นไอ้ไข่
คือ พวงมาลัย 9 พวงดอกน้ำแดง9
คือ
ขวด
<laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบบอกแล้วตั้งแต่วันแรกที่หายไปอ่ะจัดเต็มเลย
ใช่ หลายๆคนบอกอย่างงู้นอย่างนี้เราทำหมดทุกทาง
เพราะว่าใครที่เป็นความรู้สึกเดียวกับเราจะเข้าใจเลยว่าการที่เราเลี้ยงเขาแบบระบบปิดอ่ะเลี้ยงแบบ
กึ่งเปิดกึ่งปิด
แล้วเลี้ยงแบบผูกพันอ่ะเลี้ยงแบบใกล้ชิดตลอดอ่ะจะรู้สึกยังไงเวลาเขาหายไปมีแค่ไปทำงานอย่างเดียวที่ไม่ได้ไปด้วยกลับไปต่างประเทศส่วนที่เหลือนี่คือไปด้วยหมดทุกที่
ใช่ไป ใช่ ถูกต้องอ่ะฮะ
พอเวลาเขาหายไปมันก็เลยจะกลายเป็นความรู้สึกแบบเสียใจมากขอบคุณทุกคนเลยที่ช่วยกันตามหาขอบคุณทุกกำลังใจเลย
ใช่ แล้วที่บนนะไม่ใช่แค่เรานะให้น้องๆก็ช่วยบนให้
ใช่
ขอให้เจอ
ช่วยกันบน
โดนทุกคน
<laughs> ช่วยกัน
โดนกันทั่วถึง
หนักหนักเนี่ยให้เขาได้กลับมาก็ดีแล้วเพราะว่าขณะที่คลินิกเองอ่ะที่โรงพยาบาลเองอ่ะยังบอกเลยว่าโหโชคดีมากนะมันไม่มีโอกาสที่จะได้คืนนะถ้าไปหายที่ต่างจังหวัดถึงจะผอมไม่หน่อยเดี๋ยวก็มาขุนเอาใหม่แล้วก็มาดูแลเอาใหม่ต่อไปนี้จะดูแลให้ดีกว่าเดิมครับจะไม่ละลาบละหลวงละ
เขายังบอกเลย ใช่ อาก็ อาก็ขยันอาบอกว่าไม่ได้เลยนะพอมืดนี่เราต้องผูกเลยนะ
<laughs> ใช่ต่อไปจะ
เรา ไม่เอา
ไอ้นี่กว่าเดิมจะระมัดระวังให้มากกว่าเดิม EP นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มีให้พวกเรา2คนนะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆพี่ญาติทุกคนเลยน้องๆทีมงาน ozrealman ทุกคนเลยเป็นห่วงเราหมดเลยช่วงที่ถุงเงินหายไปแรกๆนะคือแบบมีแต่คนเป็นห่วงเราก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สัตว์เลี้ยงหายสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจหายไปก็เป็นกำลังใจให้ครับส่วนใครที่มีอยู่แล้วก็ดูแลให้ดีนะอย่าปล่อยละละหลวมแบบเราทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น EP นี้ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยครับแล้วก็เป็นคลิปดีใจด้วยกับพวกเรา โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกัน EP หน้าครับว่าพี่ชาติจะพาไปทำรถอะไรหรือจะไปดูรถอะไรต่อ หมดเวลาที่จะมานั่งเศร้าโศกแล้วตอนนี้ เป็นเวลาที่จะต้องทำมาหากิน ไปครับทุกคน อยากดูรถอะไรคอมเมนต์ไว้ เจอกัน EP หน้าครับ EP นี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย